สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูก็มีพยัญชนะไทยกลุ่มหนึ่ง แต่จะเป็นพยัญชนะไทยอะไรนั้น ครูก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆ ได้ลองทายกันดูนะคะ ว่าคำทายเหล่านี้หมายถึงพยัญชนะตัวใดบ้าง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทายปริศนาคำทายกันเลยค่ะ
ปริศนาคำทายคำแรก อะไรเอ่ย เกิดมาจากไก่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบ อะไรนะ เกิดมาจากไก่ แล้วพอนั่นไปก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบ คำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ ข้อสอง อะไรเอ่ย ใช้ใส่ของเหลว แต่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง และสิ่งของที่ไม่ใช่แก้วมีหลายรูปทรงก็คือ ขอขวดค่ะ ข้อสาม ฉันคืออะไร กระทบกันทีไร เสียงดังจนช้างวิ่งหนี มาดูกันนะคะ ว่าฉันในที่นี้คืออะไร เมื่อกระทบกันทีไรช้างต้องวิ่งหนีทุกที คำตอบก็คือ ชอชิงค่ะ ข้อสี่ ฉันคืออะไร ไว้ใช้แบกขน ใส่ของมากมี อะไรนะ ไว้ใช้แบกขน คำตอบก็คือ ทอถุงค่ะ ข้อห้า อะไรเอ่ย ไว้ใช้รองนั่ง กว้างขวางใหญ่โต มาดูกันนะคะ ว่าที่เด็กๆคิดจะตอบว่าถูกหรือเปล่า คิดออกไหมคะ และคำตอบที่ถูกก็คือ ถอฐานค่ะ ข้อหก อะไรเอ่ย บินมาหึ่งหึ่ง เที่ยวหาน้ำหวาน จากเกสรดอกไม้ อะไรนะคะ บินมาหึ่งหึ่ง และคำตอบก็คือ ผอผึ้งค่ะ ข้อเจ็ด อะไรเอ่ย ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก คำตอบก็คือ ฝอฝาค่ะ ข้อแปด อะไรเอ่ย คล้ายคล้ายกระท่อม ใช้หลบแดดฝน แข็งแรงมั่นคง คำตอบก็คือ สอศาลาค่ะ ข้อเก้า อะไรเอ่ย จำศีลภาวนา อาศัยในป่า มุ่งบำเพ็ญเพียร อะไรนะ เป็นพระไหม และคำตอบก็คือ สอฤาษีค่ะ ข้อสิบ ฉันนั้นคือใคร อาศัยในป่า นิสัยนักล่า เหมือนกับสิงโต อะไรนะคะ มีนิสัยนักล่า เหมือนเจ้าป่าด้วย เจ้าป่าก็คือสิงโตไง คำตอบก็คือ สอเสือค่ะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสิบเอ็ด อะไรเอ่ย ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ คนสมัยก่อนเขาใช้สิ่งนี้แทนตู้ สิ่งนั้นคืออะไรนะคะ และคำตอบก็คือ หอหีบค่ะ เด็กๆคะ เราทายปริศนาคำทาย คำทายเหล่านี้เป็นอักษรอะไรนะคะ ใช่ค่ะ เป็นอักษรสูงค่ะ คราวนี้เรามาอ่านเขียนคำอักษรสูง ที่มีวรรณยุกต์กันบ้างนะคะ การอ่านเขียนประสมคำอักษรสูง คำที่หนึ่ง หออาผาไม่โทผ้า ฝออายอฝายไม่โทฝ้าย เขียนเป็น ผ้าฝ้าย คำที่สอง ขอแองอแข็งไม่เอกแข่ง ขออะนอขัน เขียนเป็น แข่งขัน คำที่สาม ฝอเอาเฝาไม่โทเฝ้า ขอไอไขไม่โทไข่ เขียนเป็น เฝ้าไข้ คำที่สี่ หออิงอหิงไม่เอกหิง หออยอหอยไม่โทห้อย เขียนเป็น หิ่งห้อย คำที่ห้า สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ผออาผาไม่โทผ้า เขียนเป็น เสื้อผ้า คำที่หก ชออูฉูไม่เอกชู ชออีฉีไม่เอกฉี่ เขียนเป็น ชูฉี่ คำที่เจ็ด ผออาผาไม่เอกพา ขอไอไขไม่เอกไข่ พาไข่ เขียนเป็น พาไข่ คำที่แปด ขออีขีไม่โทขี้ ถอเอาเถาไม่โทเท่า เขียนเป็น ขี้เถ้า คำที่เก้าแล้วนะคะ สอไอใสไม่เอกใส่ สอไอใสไม่โทไส้ เขียนเป็น ใส่ไส้ คำที่สิบ ขอเอาเขาไม่โทเข้า ฝอเอาเฝาไม่โทเฝ้า เขียนเป็น เข้าเฝ้า เป็นอย่างไรคะ อ่านได้ไหมคะ เด็กๆคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านคำเหล่านี้ให้บ่อยๆนะคะ จะได้เขียนคำได้ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะคะ คราวนี้เรามาลองเล่นเกมปริศนาคำทาย อักษรสูงกันบ้างนะคะ คำตอบของปริศนาทุกปริศนา จะเป็นคำที่ผสมกับอักษรสูงทั้งสิ้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ตัวฉันน่ากลัว ตัวเล็กปีกใหญ่ ชอบผสมเกสรดอกไม้ ปีกสวยงามจัง คำตอบก็คือ ผีเสื้อค่ะ ข้อสองนะคะ ตัวเล็กกะจิตริด ส่องแสงน้อยนิด ชอบอวดฤทธิ์กับดวงจันทร์ อะไรเนาะ ตัวเล็กกระจิตริดมีแสงด้วย มีแสงในตัวด้วย คำตอบก็คือ หิ่งห้อยค่ะ ข้อสาม กิ่งไม้นิดเดียว สัตว์เกาะอยู่เป็นร้อย กิ่งไม้น้อยๆ ก็ไม่หัก เออ อะไรนะ สัตว์อะไรไปเกาะไว้เป็นร้อยเลย คำตอบก็คือ รังผึ้งค่ะ ข้อสี่ ตัวฉันเป็นได้ ถักสานไปมา เกิดมีตาอยู่เต็มตัว เออ เป็นตัวอะไรเนาะ หรือเป็นของใช้ คำตอบก็คือ ตาข่ายค่ะ ข้อห้า ตัวฉันเป็นอะไร มีไว้สวมใส่ ปกปิดร่างกาย ไม่อายสายตา เออ คิดว่าข้อนี้เด็กๆต้องได้ เพราะเป็นของที่เราต้องใช้อยู่ทุกๆวัน คำตอบก็คือ เสื้อผ้าค่ะ คำที่หก ฉันมีไว้เป่า ช่วยเราผ่อนคลาย ออกเสียงคล้ายๆ เป็นเสียงดนตรี อะไรเนาะที่เขาเอาไว้ใช้เป่ากัน มีเสียงดนตรีและคำนั้นต้องเป็นคำอักษรสูงด้วย เด็กๆคิดออกไหมคะ คำตอบก็คือ ขลุ่ยค่ะ ข้อเจ็ด อะไรเอ่ย ดุร้ายน่ากลัว บางตัวมีลาย กัดคนก็ตาย กินเนื้อเป็นอาหาร เออ สัตว์อะไรนะคะ ดุร้าย บางตัวมีลายด้วย คำตอบก็คือ เสือค่ะ ข้อแปด อะไรเอ่ย มีขนสีขาว ดูราวเหมือนเป็ด อะไรนะ มีขนสีขาว คงจะสวยน่าดูแล้วดูรูปร่างเหมือนเป็ดด้วย เด็กๆตอบได้ไหมคะ ว่าสิ่งนั้นคืออะไร คำตอบก็คือ หงส์ค่ะ และข้อเก้า อะไรเอ่ย ตัวเล็กแสนขยัน ช่วยกันหาน้ำหวาน เออ ตัวอะไรนะ เป็นสัตว์ตัวเล็กแสนขยันด้วย ช่วยกันหาน้ำหวาน แสดงว่าสัตว์ พวกนี้มีความสามัคคีกันมากเลย นะคะ เด็กๆนึกออกไหมคะว่าเป็นสัตว์อะไร และคำตอบก็คือ ผึ้งค่ะ และข้อสิบนะคะ อะไรเอ่ย ผิวเนียนเรียบกลม รสหวานอมเปรี้ยว อะไรนะคะ ผิวเนียนเรียบ กลม มีรสหวานอมเปรี้ยวด้วย เด็กๆนึกออกไหมคะ และคำตอบก็คือ ส้มค่ะ
เอาละค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้การอ่านเขียนผสมคำอักษรสูงกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ครูก็มีใบความรู้ มาให้นักเรียนได้ศึกษากัน เมื่อศึกษากันแล้ว เด็กๆ อย่าลืมทำใบกิจกรรมมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ